บอลวันนี้ทั้งหมด 4 คู่นะครับผมก็จะเป็น 4 คู่ 2 ลีกนั่นเองนะครับใครที่ชื่นชอบนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่เข้มไว้ด้วยนะครับผมและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับและอีกอย่างเลยใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มครอบครัวเดียวกันกับพี่เข้มนะครับผมทางเข้าดูหน้าช่องกันเลยนะครับแล้ววันนี้เรามาจัดให้ครับเราก็เริ่มไปที่คู่แรกเลยครับเป็นคู่เรอัล โซซิดัดครับวันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางราโย บาเยกาโน่ครับคู่นี้ต้องบอกว่าในเรื่องของสถิติที่เจอกันนะครับผมในการแข่งขันมานัดล่าสุดเนี่ยเป็นราโยครับที่บุกไปชนะทางโซซิดัดได้ด้วยสกอร์ 2-1 ครับแต่แน่นอนว่าการเจอกันมา 9 เกมก่อนหน้านั้นครับเป็นทางโซซิดัดครับไม่เคยแพ้ราโยแม้แต่เกมเดียวครับก็ต้องบอกว่าเป็นครั้งล่าสุดนี่เองนะครับผมที่ราโยบุกไปชนะได้นะครับมาดูฝั่งของทางโซซิดัดบ้างนะผมในการแข่งขันมาทั้งหมด 5 เกมหลังสุดเนี่ยของเขาชนะไปได้ไปถึง 3 เกมครับเสมอไป 1 เกมครับแพ้ไป 1 เกมไล่แต่การที่ชนะทางดีนาโมเคียฟครับเสมอกับลาสพันมาร์ครับแล้วก็บุกไปเยือนเซลตาบิโก้ครับแพ้มาด้วยสกอร์ 2-0 ครับแล้วก็บุกไปเยือนทางพอนเฟรันติน่านะครับผมก็ชนะมาด้วยสกอร์ 2-0 และเล่นในบ้านตัวเองชนะเบียริวมาได้ด้วยสกอร์ 1-0 นั่นเองเท่ากับว่าเกมในบ้านของทางเรอัล โซซิดัดเองนะครับผมก็ถือว่ามีมาตรฐานที่ดีเพราะว่าเขาแข่งขันในบ้านมาแล้ว 6 เกมครับชนะไปถึง 5 เกมครับเสมอเพียงแค่เกมเดียวมีมาตรฐานที่ดีมากๆครับสำหรับเกมในบ้านแต่ถ้ามองกลับกันกับราโย บาเยกาโน่ครับแข่งขันมาทั้งหมด 7 เกมครับเขาไม่แพ้ใครแม้แต่เกมเดียวครับโดยการที่เสมอไป 3 เกมครับชนะถึง 4 เกมครับและนัดล่าสุดเนี่ยก็ชนะเซลตาบิโก้มาได้ด้วยนะครับผมแต่ว่าเกมไปเยือนอย่างเดียวเนี่ย5เกมหลังสุดแล้วที่เขาไม่แพ้ใครแม้แต่เกมเดียวครับชนะไป 3 เกมครับเสมอไป 2ไล่แต่การที่ชนะซาลาเมนค่าครับในศึกฟุตบอลสเปนครับแล้วก็ชนะบาเลนเซียเสมอบียาริวครับเสมอเบติสครับและนั้นล่าสุดครับชนะราชิงเดอฟอร์ลอมานะครับผมด้วยสกอร์3-1นั่นเองนะครับแน่นอนว่าณปัจจุบันนี้เราก็ต้องยอมรับว่าราโย บาเยกาโน่ครับมีมาตรฐานที่ดูโดดเด่นมากๆครับทั้งในเรื่องของเกมรุกเองแต่เกมรับยังดูมีปัญหาครับกับแกงกับทีมเจ้าบ้านนะครับผมอย่างทางโซซิดัดเองนะผมเขามีเกมในบ้านที่มันดูแข็งแกร่งครับแน่นอนว่ากระแสที่มันเปิดมาอาจจะดูอวยไปที่ทางโซซิดัดมากไปหน่อยครับแต่แน่นอนว่าทีมอย่างโซซิดัดเองก็ไม่น่ายอมง่ายๆครับในเรื่องของมาตรฐานเกมรุกของทีมอย่างราโย บาเยกาโน่มันดูมีความน่าสนใจมากๆครับในการเล่นลูก set piece ครับหรือจะเป็นการลูก cut back ออกมาเราเห็นได้อยู่ว่าจังหวะที่เขาทำประตูได้มักจะเป็นในจุดนั้นครับกับแกงกับโซซิดัดครับที่เขามีระบบแดนกลางและแนวรุกที่มันชัดเจนครับเกมรับก็ยังพอใช้ได้ครับถ้าให้มองจากวันนี้แล้วผมก็ยังมองว่าโซซิดัดเองก็น่าจะต้านเกมรุกของทางราโยยากครับแต่ถ้าให้มองในเรื่องของการที่จะแพ้ไหมนี่ผมพูดได้เลยว่ามีโอกาสที่แพ้น้อยมากๆครับแต่ผมมั่นใจว่าคู่นี้ก็น่าจะเป็น feel เกมแรกกันอยู่แล้วน่าจะเปิดสกอร์สูงใส่กันอย่างแน่นอนครับในนี้ให้มองที่ทางสูงคู่ราโย บาเยกาโน่ได้เลยนะครับ ส่วนคู่ที่ 2 ครับก็เป็นคู่ลาลิกาสเปนอีกหนึ่งคู่นะครับผมอย่างแอตเลติก บิลเบาครับวันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางโอซาซูน่านั่นเองนะครับคู่นี้ครับเจอกันมานัดล่าสุดครับเป็นแอตเลติก บิลเบาที่ทำได้ดีกว่าครับโดยการบุกไปเยือนชนะโอซาซูน่าด้วยสกอร์2-1เลยแล้วก็ในศึกกระชับมิตรครับก็เป็นบิลเบาอีกเหมือนกันนะผมเท่ากับว่าในเรื่องของ head to head ที่เจอกันมา 4 เกมหลังสุดทุกรายการเนี่ยก็เป็นทางแอตเลติก บิลเบาชนะได้ถึง 3 เกมครับเสมอเพียงแค่เกมเดียวเองแน่นอนว่าฟอร์มของทางแอตเลติก บิลเบาเองนะครับผมในการแข่งขันมา5เกมหลังสุดเนี่ยชนะไป2ครับเสมอไป2และแพ้ไป1ครับนัดล่าสุดก็เพิ่ง แพ้ให้กับบาร์เซโลนามานะครับผมแล้วก่อนหน้านั้นครับในศึกลาลิกาสเปนก็บุกไปชนะโอซาซูน่าครับเสมออาราเบสเองก็ถือว่ามีฟอร์มที่ต้องบอกว่าเวลาเจอทีมห่างชั้นกันมากๆนะครับผมจะเป็นทีมเล็กกว่าหรือทีมสูงกว่านะผมเขาก็จะมักทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่เมื่อไหร่ที่มันอยู่ในฟอร์มระดับเดียวกันถือว่าทำได้ดีครับแต่ถ้ามองฝั่งเรื่องเกมในบ้านแล้วของทางแอตเลติก บิลเบาครับเกมในบ้านของเขาเนี่ยแพ้เป็นแค่เกมเดียวครับแพ้กับแอตเลติโกมาดริดเองแต่ก่อนหน้านั้นครับเขาก็ไล่ตั้งแต่การที่เสมอเกตาเฟ่ครับชนะทางบาเลนเซียนะผมชนะเซลตาบิโก้เสมอเซบีย่าครับชนะอักมาเอสปันยอนครับสปาร์ตาปาร์คเสมอเบติสครับหรือเป็นการชนะโซซิดัดมาได้นะครับผมหรือจะเป็นนอกลีกอย่างทางการที่ชนะเอลบอกมาได้ครับมาดริดเขาก็ชนะได้ก็ถือว่ามีมาตรฐานที่ดีมากๆครับกับการกับทีมเยือนนะครับผมอย่างทางโอซาซูน่าแล้วนะครับผมนัดแรกก็เพิ่งแพ้มานะครับผมแล้วก็นัดล่าสุดก็แพ้แอตเลติโกมาดริดไปด้วยและเกมไปเยือนอย่างเดียว5เกมหลังสุดเดี๋ยวชนะ2ครับเสมอ2แพ้ไป1ก็จริงแต่เกมที่เขาชนะได้ก็คือบอลถ้วยนั้นครับอย่างทาง SD เซลดาครับหรือจะเป็นเตเนริเฟ่ครับแต่ถ้าเจอของแข็งจริงเจอในลีกจริงเขาก็แทบไม่ชนะใครเหมือนกันครับแล้ววันนี้เจอทีมอย่างเจ้าบ้านที่มีมาตรฐานดีอย่างนี้อย่างแอตเลติก บิลเบาครับก็น่าจะผ่านไปได้ทั้งในเรื่องของขุมกำลังเองหรือจะเป็นในเรื่องฟอร์มเองและลำดับณปัจจุบันเองนะครับผมก็ต้องยอมรับว่าแอตเลติก บิลเบาดูมีความเหนือกว่าอย่างชัดเจนครับกระแสวันนี้เปิดมาครับแอตเลติก บิลเบาวันนี้ขอเพียงแค่จบ2ประตูทุกอย่างโดยสดใสครับ1ประตูเสมอตัวแต่ผมก็ยังมั่นใจว่าทีมในแอตเลติก บิลเบาครับการที่เขาเล่นในบ้านครับมันมีมาตรฐานดีกว่าจริงๆและเป็นบอลถ้วยด้วยผมก็มองว่าเขาก็ต้องคว้าความสำเร็จตรงนี้ไว้ก่อนครับวันนี้ขอเลือกเชียร์ไปที่ทางแอตเลติก บิลเบาอีกหนึ่งคู่ได้เลยนะครับแล้วเราบินมาดูฝั่งอังกฤษบ้างครับสำหรับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเป็นคู่อิปสวิช ทาวน์ครับวันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางนกนางนวลไบรตันนั่นเองนะครับแน่นอนว่าคู่นี้ครับเจอกันมา3เกมหลังสุดจบกันที่เสมอทั้ง3เกมครับแต่เจอครั้งล่าสุดเนี่ยก็เล่นในบ้านไบรตันนะไบรตันทำได้เพียงแค่เสมอตัวนั่นเองนะครับแต่ถ้ามองฟอร์มหน้าปัจจุบันนี้ของทางอิปสวิช ทาวน์ครับในศึก FA ครับอังกฤษเนี่ยเขาชนะบริสตอลโรเวอร์มาได้ครับด้วยสกอร์3-0เลยหรือเป็นก่อนหน้านั้นครับไปเยือนฟูแล่มก็จบเสมอครับและเล่นในบ้านตัวเองครับชนะเชลซีมาได้ด้วยสกอร์ 2-0 ครับก็ฟอร์มเริ่มกลับมาดีขึ้นเรื่อยๆครับเพราะว่า3เกมหลังสุดมาเขาไม่แพ้ใครเลยนั่นเองนะครับแต่ถ้ามองในเรื่องของมาตรฐานเกมในบ้านครับเขาเจอทีมเล็กทีมใหญ่เขาก็ตบหมดนะเจอเชลซีชนะมานะผมชนะบริสตอลด้วยแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยไปแพ้นิวคาสเซิลบอร์นมัธคริสตัลพาเลซเองก็ต้องบอกว่าอาจจะเป็นในเรื่องของระบบที่ยังปรับเปลี่ยนกันไม่ลงตัวครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันลงตัวแล้วก็เห็นฟอร์มว่าเอ้ยมันเริ่มกลับมาดีขึ้นเรื่อยๆครับกับกันกับทีมเยือนนะครับผมอย่างทางไบรตันแอนด์โฮฟครับที่5เกมหลังสุดชนะได้เพียงแค่เกมเดียวครับในลีกเนี่ยไม่ชนะใครติดต่อกันมาแล้วถึง8เกมติดครับก็ถือว่ามีมาตรฐานที่ดูจืดจางมากๆครับโดยการที่เสมอไป6เกมครับแพ้ไป2เกมนัดล่าสุดอาจจะไปชนะนอริชซิตี้ได้ครับในศึกเอฟเอคัพอังกฤษแต่ในลีกมาก็ถือว่าดูย่ำแย่มากครับจากการที่เสมออาร์เซนอลครับเสมอวิลล่าเสมอเบรนท์ฟอร์ดครับเสมอเวสต์แฮมครับแพ้ให้กับทางพาเลซครับแล้วก็เสมอเลสเตอร์ซิตี้แล้วก็แพ้ให้กับทางฟูลแลมครับเท่ากับว่าในลีกเองก็ถือว่าฟอร์มดูยังจืดจางมากๆครับ มาดูเรื่องตัวความพร้อมครับทางอิปสวิช ทาวน์เด็กก็มาแทบจะเต็ม 100% เลยนะครับผมกับกันกับทีมอย่างไบรตันแอนด์โฮฟครับที่ยังขาดเยอะมากๆครับทั้งอีวานเฟอร์กูสันครับลูวิสดังก็ยังไม่พร้อมครับหรือจะเป็นทางเจลมิลเนอร์ก็ยังไม่พร้อมความพร้อมดูขาดหายครับในเรื่องของตัวความพร้อมที่เหลืออยู่มันก็ถือว่ามีความพร้อมที่ดีอยู่ครับในเรื่องของตัวรุกชัดเจนครับไบรตันเนี่ยเขามีจุดเด่นในการขึ้นเกมทางซ้ายมากๆครับถ้าเขาเจาะได้เนี่ยผมพูดตามตรงว่าอิปสวิช ทาวน์ครับก็น่าจะหมดหวังในเรื่องของเกมรับไปแล้วแต่ถ้ามองกลับกันกับทีมอย่างอิปสวิช ทาวน์ครับเขาก็ต้องมารอรับรอสวนอยู่แล้วแหละเล่นแบบ Defense to Attack แน่นอนครับ Counter Attack นั่นเองนะครับผมแต่ถ้าให้มองเรื่องของการครองเกมก็ยังมองว่าไบรตันดูมีความเหนือกว่าครับถึงจะฟอร์มช่วงนี้ดูฝืดไปนะผมแต่เขาเพิ่งปลดล็อกชนะมาวันนี้ผมก็มองว่าไบรตันอาจจะมาด้วยความมั่นใจอย่างเต็มตัวครับกระแสวันนี้ครับไบรตันเปิดมาครับขอเพียงแค่จบ1ประตูทุกอย่างดูสดใสครับกระแสอาจจะเปิดมาเบาแต่ผมมั่นใจว่าทีมอย่างไบรตันครับจะตกทีมหนีตกชั้นได้อย่างแน่นอนครับนัดนี้ขอมองไปที่ทางไบรตันแอนด์โฮปได้เลยนะครับส่วนคู่สุดท้ายครับในค่ำคืนนี้ที่ผมจัดให้ครับเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับวันนี้ต้องเปิดโอลด์แทฟฟอร์ดครับต้อนรับการมาเยือนของทางนักบุญเซาแธมป์ตันครับคู่นี้ครับชัดเจนว่าเจอกันมานัดล่าสุดเนี่ยเป็นทางแมนยูครับบุกไปชนะทางเซาแธมป์ตันมาได้ด้วยสกอร์ 3-0 ครับกับการกับทางแมนยูเนี่ยก็ต้องบอกว่าในเรื่องของความล้าของนักเตะมีอยู่แล้วครับแต่ถ้าถามว่าในเรื่องฟอร์มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วดูดีไหมก็ยังไม่ได้ดีเท่าไหร่ครับนัดล่าสุดอาจจะสร้างเซอร์ไพรส์ครับโดยการที่บุกไปเยือนอาร์เซนอลที่เอมิเรตส์สเตเดียมครับก็จบที่เสมอมานะผมโดนจุดโทษด้วยนะผมแต่บายินเดียเซฟได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ผ่านเข้ารอบไปได้นะผมโดยการที่ชนะจุดโทษนั่นเองแต่ฟอร์มก่อนหน้านั้นครับ5เกมหลังสุดนะครับผมในการที่เจอหลายๆทีมมานะผมก็ไม่ชนะใครเลยครับไล่แต่การที่แพ้กับทางสเปอร์ครับแพ้ให้กับทางบอร์นมัธครับแพ้กับบูธแฮมตันเลยแล้วก็แพ้กับนิวคาสเซิลครับก็เจอทีมอย่างลิเวอร์พูลมาเขาก็ยังเสมอได้ครับผมชอบทีมสีแดงก็เหลือเกินเนาะแต่ถ้ามองในเรื่องของฟอร์มในโอลด์แทฟฟอร์ดแล้วนะครับผมจาก3เกมหลังสุดที่ไม่ชนะใครเนี่ยเขาแพ้นอตติงแฮมคาบ้านมาแพ้บอร์นมัธคาบ้านมาแพ้นิวคาสเซิลคาบ้านมาแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาชนะทีมอย่างเอเวอร์ตันมาได้ทีมเลสเตอร์ซิตี้มาได้นะครับผมก็ถือว่าเวลาทีมที่มันมีความห่างชั้นชัดเจนเนี่ยเขาก็มักจะสู้ไม่ได้เท่าไหร่ครับทีมที่ระบบยังไม่ได้ชัดเจนเนาะต้องบอกคำนี้ดีกว่านะครับกับการกับทีมอย่างนักบุญเซาแธมป์ตันครับนัดล่าสุดก็เพิ่งชนะสวอนซีมาได้ในศึก FA คัพอังกฤษครับแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาก็ไม่ชนะใครติดต่อกันมาแล้ว11เกมติดครับโดยการที่เสมอไป2เกมแพ้ไปถึง9เกมครับโดยรวมมีมาตรฐานที่แย่กว่ากันอย่างชัดเจนครับแต่ถ้ามองในเรื่องของความพร้อมครับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็ยังขาดทางวิกตอร์ดิเลิฟครับหรือจะเป็นลูกชอที่ยังไม่พร้อมครับแนวรุกก็เมสันเมาท์ที่ยังไม่พร้อมครับแต่วันนี้ก็เราเห็นอยู่ว่าบายินเดียนะผมโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นมากๆก็ต้องรอรู้แหละว่าอาโมริมจะเลือกใช้ใครครับจะเลือกใช้โอนาน่าเหมือนเดิมไหมหรือจะเลือกใช้บายินเดียครับแต่ถ้าเป็นในเรื่องของในลีกเนี่ยผมก็มองว่าเขาน่าจะเลือกใช้โอนาน่ามากกว่านั่นเองครับแนวรับครับแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับลิซันโดมาร์ติเนสครับและอีกหนึ่งคนก็เป็นมาไทเดอริกนั่นเอง แดนกลางครับก็ถือว่ามาแน่นเลยนะครับผมทั้งบรูโน่ เฟอร์นันเดสครับคอบบี้ไมนูครับหรือตัวโชว์ฟอร์มโดดเด่นอย่างทางอามัดเดียโลนะครับผมหน้าเป้าก็ราบุตฮอยลุนนะครับผมกับแกงกับนักบุญซาเลนตันครับที่จะขาดตัวเดียวคือแจ็คสตีเฟนครับที่เป็นตัวหลักแต่ที่เหลือพร้อมหมดครับลูกสามตัวแอรอนแรมเดลครับแนวรับก็ยานเบเดเล็กครับแดนกลางก็จะเป็นทางคายวอลเตอร์ปีเตอร์ครับหรือจะเป็นแนวลุกเนี่ยอย่างทางโซเอมาน่านะครับผมก็พร้อมนะครับผมแต่ถ้ามองโดยรวมแล้วครับกับในเรื่องของกระแสที่มันเปิดมาครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันนี้บังคับชนะถึง 2 ประตูเลยแน่นอนว่ากระแสแอปเปิดมาแรงมากๆครับแต่ถ้าเปรียบเทียบในเรื่องของคุณภาพแล้วเราก็ต้องยอมรับว่าแมนยูมันดูเหนือกว่าจริงๆครับกระแสเปิดมาแบบนี้ผมก็ยังมั่นใจว่าแมนยูในโอลด์แทรฟฟอร์ดครับความมั่นใจที่เสมอและผ่านอาร์เซนอลมาได้ก็น่าจะเปิดบ้านชนะได้แน่นอนครับ2ประตูมีแน่ๆนัดนี้ให้มองไปที่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เลยนะครับ วันนี้ทั้งหมดบอล7คู่นะครับผมตัวแรกเนี่ยเราก็เลือกเชียร์ไปที่ทีมอย่างทางแบงคอกยูไนเต็ดครับตัวที่2ครับเลือกเชียร์ที่ทางระยอง FC นั่นเองนะครับตัวที่3ครับเลือกเชียร์ที่ทางเดอะกราฟแชมป์นะครับผมตัวที่4ครับเลือกเชียร์ที่ทางสูงราโยวิกาโน่ครับตัวที่5ครับเลือกเชียร์ที่ทางแอตแลนติก บิลเบาครับตัวที่6ครับไบรตันแอนด์โฮฟครับและตัวที่7ครับเลือกเชียร์ที่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองใครที่ชื่นชอบนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับและอีกอย่างเลยใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มกับพี่เข้มนะครับผมจะเริ่ม add มาได้ @pk911 นั่นเองนะครับผมหรือดูใต้ description และดูโพสต์ปักหมุดได้เลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มเทพบอลขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็จัดไปทั้งหมด4คู่นะครับผมตัวแรกครับให้มองไปที่ทางสูงรถ วันนี้ก็จัดไปในทั้งหมด4คู่ครับตัวแรกครับให้มองไปที่ทางสูงโซซิดัดครับตัวที่2ครับให้เลือกเชียร์ทางแอตเลติก บิลเบาครับตัวที่3ครับให้เชียร์ที่ทางไบรตันแอนด์โฮฟครับและตัวสุดท้ายครับให้เลือกเชียร์ที่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองใครที่ชื่นชอบนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่เข้มด้วยและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์มาได้เลยนะครับอีกอย่างเลยนะครับผมใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มครอบครัวด้วยกันกับเรานะครับผมทักเข้าดูหน้าช่องกันเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มเทพบอลขอตัวลาทุกท่านไปก่อนละกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ